สวัสดีครับ เดี๋ยวผมช่างโอม โอ เค ที นะครับ วันนี้ก็จะมาต่อ อี พี สองกันครับ วันนี้นะครับจะมาทำมูเล่กันครับ ไปดูกันเลยครับ นี่ครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ เขาเรียกว่าเพจนะครับ หาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปครับ นี่ครับ ส่วนที่ผมใช้นะครับ ผมจะใช้เบอร์ยี่สิบสามครับ ดูตัวเลขตรงนี้ครับ จะมีตัวเลขบอกนะครับ ส่วนข้างในนะครับ ผมใช้เป็นเบอร์สิบหกนะครับ นี่ครับ ตัดออกมาก็จะได้ประมาณนี้ครับ ส่วนข้างในนะครับ ให้เราคัตเตอร์เจาะครับ นี่ครับ จะมีรูปร่างหน้าตาประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดใครไม่อยากใช้นะครับ ไม่อยากทำแบบนี้ก็ใช้เป็นแหวนก็ได้นะครับ แหวนรองน็อตนะครับ นี่ครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาประกอบกันครับ นี่ครับ ประกอบกันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนนี้นะครับ เราจะไว้ปิดขอบนะครับ ให้ขนาดตามที่เห็นเลยครับ นี่ครับ ตัดออกมาก็ได้ประมาณนี้ครับ ให้เราเอามาติดด้านข้างแบบนี้ครับ ไม่ต้องกลัวครับว่ามันจะยาว นี่ครับ พอเราพันรอบนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ เราก็ตัดออกครับ นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ผมลืมบอกครับว่าให้ทำอันแบบนี้อันหนึ่งครับ เอาไว้ติดด้านหลังครับ นี่ครับ อันส่วนนี้เป็นด้านหน้าครับ นี่ครับ เอามาประกอบกับอ่างก็จะได้ประมาณนี้ครับ ถ้าใครชอบนะครับ ฝากกดถูกใจและกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ